สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แต่งแล้วจ้า แต่งแล้วจ้า น้ำหวาน เขมจิรา ควงแขนเดย์ไทเทเนียม เข้าประตูวิวาห์อบอุ่น สำหรับนักร้องหนุ่มแรปเปอร์ชื่อดัง เดย์ไทเทเนียม ควงแฟนสาวคนสวย น้ำหวาน เขมจิรา สมุทรชาติ หลังจากที่ฝ่ายชายได้ขอแฟนสาวแต่งงานเมื่อต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมา แต่งานแต่งก็ต้องเลื่อนออกไป เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยล่าสุดมีรายงานว่า สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า ทั้งสองคนได้ควงแขนเข้าสู่พิธีวิวาห์แล้ว โดยเป็นพิธีแต่งงานแบบคริสต์ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสุข มีเพื่อนในวงการและนอกวงการเข้ามาร่วมยินดี ทางทีมงานกระซิบมีภาพมาฝากเพื่อนๆกันด้วย เราไปชมกันได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ